ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาปรับปรุงรายการตั้งค่าประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบให้พนักงานนะคะ เราจะทำการตั้งค่าจ่าย เราก็อยู่ที่สมุดรายวันทั่วไปอยู่นะคะ กดปุ่มเพิ่มเลยค่ะ ลงบัญชีคือวันที่ 31 นะคะ รายละเอียดก็คือตั้งค่าจ่ายเงินสมทบนะคะ รายละเอียดก็คือนะคะ ตั้งค่าจ่ายเงินสมทบประกันสังคม เดือน 1/58 ที่บริษัทออกให้นะคะ ค่ะ ลงมาที่ช่องบัญชีด้านล่างเลยนะคะ เราจะลงบัญชีโดยการเดบิตบัญชีเงินสมทบประกันสังคมนะคะ พิมพ์คำว่าเงินสมทบ รหัสคือ 512021 นะคะ เงินสมทบกองทุนประกันสังคมค่ะ เป็นจำนวนเงิน 350 บาทนะคะ ต่อมา เครดิตเงินสมทบประกันสังคมหัก ณ ที่จ่ายค้างจ่ายนะคะ หัก ณ ที่จ่ายค้างจ่าย รหัสบัญชี 201203 นะคะ กดเลือกเลยค่ะ เราก็จะกด F2 สมดุลนะคะ จากนั้นให้กด F10 เพื่อบันทึกนะคะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ตอบ yes นะคะ จากนั้นโปรแกรมจะเคลียร์หน้าจอให้ว่างนะคะ จากนั้นเราจะไม่บันทึกต่อนะคะ ให้กด Escape ออกค่ะ ตอบ yes นะคะ เราจะมีรายการอยู่ 2 รายการนะคะ จากนั้นกด Escape ออกค่ะ ค่ะ การตั้งค่าจ่ายประกันสังคมก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ